สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวยห้าเก้า วันนี้ก็จะมาในแนวทางเลขสูตรสองตัวบนล่างเนาะ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปดู ก็มาดูคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่าช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็จะมีอยู่ว่า ให้เอาตำแหน่งหลักสิบบนบวกด้วยหลักหน่วยบน แล้วก็บวกด้วยตำแหน่งหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่งได้เท่าไหร่ แล้วก็ลดแต้มไปอีกสามแต้ม จะได้เลขเด่นทั้งหมดสี่ตัว สี่ตัว แล้วก็นำไปประกบคู่ก็จะได้เลขสองตัวบนล่างเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย งวดแรกเนาะ หลักสิบบนคือเลขห้า หลักหน่วยบนคือเลขสาม หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นเลขแปดบวกด้วยค่าคงที่หนึ่ง ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งได้สิบเจ็ด ก็เป็นเจ็ดลดแต้มไปสามแต้ม ก็เป็นหก ห้า สี่ ผลรางวัลก็ออกที่ เจ็ด แปด สอง แล้วก็ หก เจ็ดก็เข้าที่เลขเจ็ดกับเลขหก ซึ่งเข้าเลขล่างหกเจ็ด ต่อไป หลักสิบบนคือเลขแปด หลักหน่วยบนคือเลขสอง หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขหนึ่ง บวกค่าคงที่หนึ่ง ก็เป็นแปดบวกสองได้สิบสิบบวกหนึ่งสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง ก็เป็นสอง ลดแต้มไปทั้งหมดสามแต้ม ก็เป็นหนึ่งศูนย์เก้า ผลรางวัลก็ออกที่สี่เจ็ดแปด เก้าหนึ่ง ก็เข้าไปที่เก้าหนึ่งล่าง ต่อไป หลักสิบบนคือเลขแปด อ่า ขอโทษค่ะ หลักสิบบนคือเลขเจ็ด อ้าว แค่นี้ก็จะผิด หลักหน่วยบนคือเลขแปด หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง คือเลขหนึ่ง แล้วก็บวกค่าคงที่หนึ่ง เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ลดแต้มไปสามแต้ม หก ห้า สี่ ผลรางวัลออกอยู่ที่ แปด หนึ่ง สอง สี่ หก ก็เข้าไปที่ สี่ หก ล่าง เข้าไปเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดนี้หลักสิบบน สิบบนคือเลขหนึ่ง หน่วยบนคือเลขสอง หน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขเก้า บวกค่าคงที่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกเก้าได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้สิบสาม ก็เป็นสาม ลดแต้มก็เป็น สอง หนึ่ง ศูนย์ งวดล่าสุดก็ออกที่ สอง ศูนย์ สอง หก หก ก็เข้าไปที่ เลขบน ศูนย์ สอง ก็เข้าไปเป็นงวดที่สี่ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูของงวด อ่า เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆกัน เดี๋ยวเรามาดู ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาเนาะ สิบหก ตุลาจะได้เป็นเลขอะไร หลักสิบบนคือเลขศูนย์ หลักหน่วยบนคือเลขสอง หลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเป็นเลขห้า บวกค่าคงที่หนึ่ง ศูนย์บวกสอง ได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปด ลดแต้มไปสามแต้ม เจ็ด หก ห้า อ่า ก็ได้เลข แปด เจ็ด หก ห้า ก็เดี๋ยวจะมาประกบคู่ให้ดูเนาะ แปด เจ็ด หก ห้า ก็จะเป็น แปด เจ็ด แปด หก แปด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ห้า แล้วก็ หก ห้า ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าหก อ่ะ สรุปก็เดี๋ยวให้ไปกลับเองเนาะ กลับเอง ก็ให้กลับด้วยเนาะ สำหรับสูตรนี้ สรุปว่าสองตัวบนล่างก็จะมีอยู่ที่ แปดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก หกแปด แปดห้า ห้าแปด เจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดห้า ห้าเจ็ด หกห้า ห้าหก อ่ะ ก็ถ้าแบบนี้ก็ทั้งหมดหกคู่ ถ้ากลับด้วยก็จะเป็นสิบสองคู่เนาะ บนล่าง สูตรสองตัวบนล่าง สำหรับงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาเนาะ ก็สูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมด อ่า สี่งวด งวดนี้ก็มาดูกันต่อว่าจะไปต่อไหมสำหรับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้เนาะ แล้วก็เลขของเราก็ได้เป็นเลขหกคู่ ถ้ากลับก็เป็นสิบสองคู่ สิบหก ตุลาหกหก อ่า ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดู แล้วก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วก็ดูพิจารณาไปด้วยกันเนาะ อ่า สุดท้ายนี้แล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนรวยๆถูกหวย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ